นี่มนุษย์แกรู้ไหมว่า น้ำอะไรที่ผู้รักษาประตูกินแล้วเท่ที่สุด
อ้าวแล้วน้ำอะไรล่ะ
ก็น้ำโกโก้ไง พาม
ฮักหวาน Home Cafe คาเฟ่แบบบ้านๆที่คุณก็ทำเองได้อร่อยด้วยคลิปนี้เราจะมาทำชานมไข่มุก X โกโก้ครับเราก็จะทำในส่วนของชานมกันก่อนเราก็จะเตรียมน้ำร้อนเจ็ดสิบมิลลิลิตรในส่วนของใบชาเราก็จะใช้ใบชาแดงอัสสัมของตรามือนะครับอันนี้เขาจะเขียนไว้เลยว่าใช้ชงชานมไข่มุกโดยเฉพาะเลยครับตักใบชามาเลยครับหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งวันนี้เราจะชงด้วยวิธีการใช้ถุงชงชานะครับก็เทน้ำร้อนไปครับแล้วก็ใช้ช้อนคนๆให้ผงใบชาเนี่ยโดนน้ำร้อนโดยทั่วนะครับเสร็จแล้วก็เทสลับไปสลับมา สี่ห้ารอบเลยครับเสร็จแล้วเราก็บีบน้ำชาออกมาครับจากนั้นเราก็เตรียมนมสดรสจืดมาครับสามสิบมิลลิลิตรเทลงไปครับแล้วก็เตรียมนมข้นหวานอีกสี่สิบมิลลิลิตรครับเทลงไปครับแล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปชงโกโก้กันต่อครับนี่แล้วแกรู้ไหมว่าน้ำอะไรที่ชาติไม่ต้องการ
น้ำอะไรอ่ะ
ก็น้ำหน้าอย่างแกนี่ไง
อ้าวมนุษย์ นี่นายกวนตีนเราเหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเรามาชงโกโก้กันต่อครับเราก็จะใช้น้ำร้อนอีกเจ็ดสิบมิลลิลิตรครับเราก็จะใช้ผงโกโก้ของตรามือนะครับตักผงโกโก้มาครับหนึ่งช้อนโต๊ะถ้าชอบเข้มๆก็ตักมาเลยครับพูนๆแล้วก็เราจะใช้ที่ตีฟองนมในการคนนะครับแล้วก็เตรียมนมข้นจืดอีกสามสิบมิลลิลิตรครับเทลงไปเลยครับแล้วก็คนให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราก็มาเตรียมไข่มุกเลยครับสำหรับวิธีการต้มไข่มุกก็คลิกดูได้จากลิงก์ด้านบนเลยครับเทน้ำชานมลงไปครับเสร็จแล้วก็เติมน้ำแข็งแล้วก็ค่อยๆเทน้ำโกโก้ลงไปครับแล้วก็เตรียมนมมาครับสำหรับที่จะปั๊มเป็นฟองนมครับ โรยหน้าด้วยฟองนมนิดนึง ท็อปปิ้งด้วยเกล็ดน้ำตาลช็อกโกแลตครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ชานมไข่มุก X โกโก้ของเรา เพื่อนๆเคยกินชานมไข่มุกแบบนี้กันไหมครับ มีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับเมนูอร่อย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ